นี่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องว่าที่เป็นคน
สวัสดีครับผมพบกับครัวบ้านหมออีกแล้วเด้อครับ นี่ผมอันมาอยู่อั่นกำลังเฮ็ดอันหมกปลา
ต้มน้ำไหม
ผมไป
ต้มน้ำไม่เสริม
ตึกแหมาเมื่อเช้านี่ได้โอ้เพีย หมกปลาดุกครับหมกปลาดุก นี่นี่ ต้มหน่อไม้เสริมหน่อไม้กินกับป่นปลา
เอาไทยไทยเราใหม่เพิ่นเบิ่งนี่นี่เรามาจาก
นี่นี่เห็นบ่นี่สดสดนี่จาก จากกอไผ่นี่กอไผ่ก็อยู่ข้างๆนี่
เข้าไป
นี่ไหมกอไผ่ไหมโอ้หน่อไม้นี่ยังไงเลยนี่
เอามาแย่เพิ่นเบิ่งแน่น่ะ
เป็นตาได้กินบ่นี่ เห็นแตาหน้าเลื่อนเถอะแล้วไป <coughs> สับหน่อไม้ไหม นี่ก็หลายเด้หน่อไม้จักสิเฮ็ดจังได
เสียมืออยู่หันบ่เสียมือ เสียมือแล้วก็ตาเบิ่มเนาะ
นี่ไหมหน่อไม้บักหลายไหม
แก้ครับไอ้ป๋อง
พูดน่ะ
ไปคุดเจ้าบ่ได้
โอ้จังไดเป็ดก็หลายพี่น้องเอ้ยเป็ดน่ะ เบิ่ง จักจังไดสิ กินเบิดบ่นี่ นี่นี่นี่ เถียงนาคันคายรีสอร์ทก็อยู่นี่โอ้ได้กลับบ้านมีความสุขคักพี่น้อง
แจ็ควันเผยป่ะน่ะ
ว่าเขาจะผ่านพวกนี้มาติ
วันที่เขาละเอียดเนี่ย
อืม
สิต้มหน่อไม้
บ่ผ่านญี่ปุ่นเนี่ย
กินกับป่นปลาตึกแหมาเมื่อเช้านี่
ตัวอยู่บ่แดงน้ำกันเนี่ย
โอ้เปื่อยง่ายวะเนาะหน่อไม้นี่ เอฟ ซี จากกัน <coughs> โคราชเด้อครับนี่ เอฟ ซี น่าเลื่อนน่าเลื่อนเพิ่น
เอาจักก่อนได้มันน่ะเอาจักก่อน
สุดยอดเด้ อยากฟังหมอลำไอ้หมอลำไอ้ ลำลำเจริญบ่นี่ ลำเจริญนี่ลำนี่โอ้สุดยอดเลยครับอ๋อลองลำพี่น้องฟังแหน่
โอละนอซื่อๆดอกโอละนอ
นี
โอซ้ำมันน่ะลำบ่ได้
่ มันชัดเจนตัว
มันอยากอายถมมึกถมมึกไปเห็นก็อยากอายแล้ว
โอ้ยจะอยากอายเห็นหยังวะนี่
อยากอายเสียมึกว่า
เอาจักก่อนเด็กเพิ่นแหน่
อืมเอาจักก่อนนะ
เอาโอละนอเด้อถมมึกเอ้ยข่อยโอละนอซ้ำมันน่ะก็อยากอายเจ้า เจ้าแต่กินบ่หอยขวาบ่เอื้อดรถ <laughs> เสียมึกแต่กินบ่หอยขวาบ่เอื้อดรถ
นี่นี่การ <coughs> เอียงก่อน จอจอ
เรื่องม่อน
เลี้ยงไหมเลี้ยงม่อนอยู่นี่
จอจอเลี้ยงมอนหูจักจอบ่
อืม
อืม
บางคนอาจจะบ่ฮู้จักนะครับกระด้งกับจอนี่
เบิ่มหูจักจอบ่เบิ่ม เบิ่มถึงหูจะดอกเบิ่มเป็นเล่าเนาะ
ก็สิได้
หูจักจอบ่
นี่นี่ผมไปตึกแหมาผมปนปลา เปียโอ้ยปนปลาคอ
ตัวทอแขนก็มาปนต้มแล้วก็แล้ว
อืม เอาปิดไว้ก่อนมันเดี๋ยวเดี๋ยว
เสื่อมน้องไม้ว่าท่านได้แล้ววางเทียม
เสริมน้องใหม่บ่ทันแล้วทาเสริมน้องใหม่ก่อน เปียโอ้ยใส่เกียร์
นี่ยังก็ไล่งานกันได้เหมือนเนาะโอ้
ใส่เกียร์หน่อยก่อน
ยเงือดไหล
มันจะ สิรสชาติดีนะใส่เกียร์ พูดน่ะ โอ้
ซิมเบิ่งแหน่ นี่ก็ใส่อย่างเดียวนะครับมันเข้ม
โอ้ใส่เกี๊ยวเกี่ยวเข้มตัวเนาะ
อ๋อมันเข้มเกินไปดิ
เอาน้ำตาลหยอดใส่น้ำจังแซ่บ
โอ้ย
มันจะได้รสหวานกลมกล่อม
แม่น โอ้บรรยากาศคันคายรีสอร์ทสุดยอดเลยครับนี่ไก่ก็หลาย พูดน่ะ โอ้ ปลาก็หลายครับพี่น้องพุ่นปลา ในสา
ไปท้ายปลายเพิ่นเบิ่งนะ
เดี๋ยวเงียเงียก่อน เข้าอยู่ได้มันกินน่ะปลา หัวอาหารเบิด กุ๊ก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  เอ็ม ได้ล่ะ พูดน่ะโอ้มีแต่ปลานิ่นตัวใหญ่ เนี่ยหืม เห็นบ่พี่น้องพุ่นปลา ปีไก่อั่น <coughs> ไปซอยชีวิตมันไว้ซั่นเด้ไปอั่น เอามาตะหน้าเอาดื้อ มันน้ำบกเบิดผมเอามาปล่อยไว้สร้างโอ้ยแพร่คักขนาด
แพร่นี่คือหยังมันออกลูกแม่นบ่
เออแพร่แพร่พันธุ์
มันแพร่มันออกแม่ออกแม่แพร่ลูกเนาะ
อืม อืม เอาเอาพี่น้องเดี๋ยวผม ต้มหน่อไม้มันคือบดฟดจักเทียบ่นี่ กำลังสิฟด
อันปูมัวนี่มันหยังน่ะปูมัวเนี่ย
หมก หมกปลาดุก
ซิมมันเบิ่งแหน่ แซ่บบ่
อืมเบิ่งสิชิมให้เบิ่งพี่น้อง
แต่ว่าฮ้อนเด้อซิม
ปลาดุกก็โอ้เป็นตัวปลาดุกบ้าน ปลาดุกหน้าแม่พี่น้อง แซ่บเด้
เป็นตัวช่วยรวยอยู่วางใช่ไหม
อืม พุ่นน่ะโอ้ยตายตาย ใส่ล่ะซิมมันกันนะ
ใส่ผักอีตูไปล่ะใช่ ผักอีตูเนี่ยเต็มเนี่ยไหม
ใส่
น้ำหวานต้องจะกำตัวนะ
หอมอีตูอยู่
ใส่ไป ไปอีกจะ
อืม
ว่ามันว่ามันหอมอยู่นะ
ไปเก็บผักอีตูมา
หอมอยู่
เอาเอาทายมึงเนี่ยสิซิมให้พี่น้องเบิ่งนี่
มีผักอีตูป่ะ
จะเป่าแม่นเนาะซิมเนาะ
ห่วย <laughs> แหม่
เออ
แซ่บ
คือแซ่บแท้
แซ่บเป็นตาหน่าย
อืม เออ
โอ้ก็ต้องต้มให้ปลาดุกมัน ตัวจะเข้าด้วยครับนี่โอ้แซ่บดีเด้
เอาผักอีตูมาถิ่มลงแยกกำได้ไหม
อืม โอ้ย
โอ้ยกูอยากอายถอมเมื่อกี้มันเห็นบ่เนาะ อือฮึ
ปาดปฏิวัตินี่
โอ้แซ่บดีตอนไหนใช่
อืม
ปาด
คือได้พอดีแต่พอจางมาเข้ม
อืม
อืม
ครับ
อือฮึ แซ่บแท้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเก็บผักอีตูมาใส่ก่อน
เอาไปอีตูมาใส่ เด็กเราขาวถากันเด็กเราสีถากัน แซ่บแท้
ผักอีตูก็อยู่น้ำหมู่นี่แหละครับอยู่คันค่ายรีสอร์ทนี่แหละครับนี่ เมื่อคืนนอนนี่ท่านเด้ โอ้เย็นย่างคักเลย บ่ต้องใส่อัน แอร์บ่ต้องใส่อันพัดลมยากเลยครับนี่อยู่นี่โอ้เย็นสบาย นี่ผักอีตูก็อยู่นี่ เด็ด ผักอีตูไปใส่ได้หลายจักกำหนึ่ง โอ้หลายดีเลยพูดน่ะพูดน่ะพี่น้องบักเขียไหม หลายหลายซะ พูดน่ะ บักเขียบักพริกเพิ่นปลูกไว้โอ้นี่ก็สาก็ขุดไม้นี่ กำลังปล่อยปลานิ่นไว้ อีกจักหน่อยสิได้กินปลานิ่นเด้อนี่สานี่ ตะไคร้ก็หลายพี่โอ้ย พูดน่ะเบิ่ง มื้อเช้านี่ผมเอาอันต้นมังคุดมาปลูกไหม พูดน่ะ บักเงาะทุเรียนโอ้ปลูกไว้หาเดี๋ยวมันได้กิน โอ้ ผักกาดนี่มันก็กินได้ตัวนี่ ผักกาดก็ปลูกไว้โอ้ สุดยอดสุดยอด พูดน่ะ สวนเกษตรผมเฮ็ดไว้ คันค่ายรีสอร์ทเด้อพี่น้อง มา <coughs> แวะมายามกันเด้อ ทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งปลามีเบิดซุแนว นี่ก็คลองอีสานเขียวดอกวะนี่ ไม่ได้ขุดเองดอก นี่ไหมกำลังปิ้งแซ่บได้ไก่นี่ไหมโอ้ยพี่น้อง
ต้มไก่ต้มไก่
หืม
เอาคือว่าเสียผักอีตูก็ผักกาดมานะ
โอ้ยกินกระป่นเด้
ผักกาดกินทุกคน
นี่ไอ้ตู้
อันนั้นผักอีตูทิมใส่เลยนะ
โอ้ตกเสียลุกเลยมา
เพีย
ก็แหย่ได้บ้างแหย่
ไอ้ตู้ จิ้มลง
ข้ามคอแหย่ได้บ้าง มันจะแหย่บ่เนี่ย
โอ้ย
ไม่ลานสมบัติ
มันจักว่าแหย่บ่เนี่ย
ก็คือบ่ไปล้างผมเก็บมาใหม่ๆ
มามาตรงหลัง แกเอาความ
โอ้ คือเป็นตาแซ่บแม่มแท้วะ <laughs> หมกปลาไหม
แหย่เนี่ยมันกินบ่ได้มันแหย่
เอาต้มหน่อไม้เพิ่นสิได้กินง่ายบ่นี่
กินง่ายแล้ว มันบ่จืดเป็นอะต้มแล้วไหม
โอ้ ที่แรกคือบ่ต้มคือบ่ว่าที่แรกอ๋อกินกับป่นปลาต้มหน่อไม้
โอ้กับไปสิหูว่า พวกเธอสิกินหน่อไม้เนาะ เห็นสากลากที่จ้ะ ต้มกินเมื่อกี้แล้วก็ไปนี่ใช่อยู่นี่ มาบ่ได้ก็กินแต่เสื่อมหน่อไม้แตกขึ้นอีกมืออื่นมืออื่นมันก็แตกขึ้นอีก
อืม เอาส่ำนี้ล่ะครับผมพี่น้อง มามาอั่นคันคายรีสอร์ทก็มายามมาหยังกันเด้ออยู่โคราชครับ
ยากอ่ะ
อำเภอชุมพวงนี่มา ครับผม
พยายามผมเนี่ยอืม
ครับขอบคุณฝากติดตามด้วยเด้อครับ
ไปครับมาตั้งนี้
ครัวบ้านหมอครับมื้อนี้มาเฮ็ด คลิปอยู่ไอ้
เอา
โคราช
ต้มไก่
เว้ย ต้มไก่เหลือแต่มื้อคืนโอ้แซ่บคักมื้อคืนนี่ใส่
ฮ้อนมือเว้ยเนี่ยต้มไก่เนี่ย
ใส่อั่น
ใช้แบบบักขามอืม
บ่ ใส่อั่นใบผงชูรสแหม
อืม
แซ่บคักคือหยังนี่ เอาเอาครับพี่น้องครับส่ำนี้ล่ะครับเอานั่นเริ่มชิม อันต้มไก่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาเสียทับพี่เลยเนาะ
อืม
แม่ปานนี่แหละมันได้ออกเฟียสกันเลยเอา
อืม
อืม เพื่อพอได้ต้มก็แซ่บใส่แบบบักขามอ่อนมันก็แซ่บก็แค่
โอ้ย
อืม
เอาเอาครับผมพี่น้องส่ำนี้ละ
อืม
ครับผมฝากติดตามด้วยเด้อครับ